ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีเช้าสวัสดีบ่าย วันที่ บ่ายวันศุกร์เนาะที่ 13 สิงหาคม 2564 สำหรับวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของการออนไลน์ที่เราเรียน ผ่านสมุดหรือไม่ก็หนังสือนะครับ เรายังไม่ได้ เริ่มเขียนโปรแกรม ใน Scratch ที่เราทำกัน ก็เราเรียนผ่านแบบฝึกหัดกันก่อนเลยนะครับ ในวันนี้ คุณครูก็จะมีงานให้นักเรียน จากตัวอย่างในภาพ งานในวันนี้ที่คุณครูส่งไปในไลน์กลุ่มนะครับ เราก็จะเห็นแล้วเนาะ คำสั่งในวันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาโปรแกรม อีเมลต่อไปนี้แล้วดูว่าส่วนประกอบมันมีอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็เติม ส่วนประกอบข้อความลงไป เติมข้อความลงไปในส่วนประกอบนี้ให้ถูกต้อง นะครับ ใครเคยส่งเมลไหมครับมีใครเคยส่งเมลไหม มีไหมเอ่ย
อืม
เคยส่งเมลไหมครับ
ไม่ไม่เคย
ส่งเมล
ไม่
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเนาะ การส่งเมลใน ที่มันผ่านมามันจะเป็น เหมือน จดหมายนะครับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เนาะถ้าเป็นปกติในสมัยก่อนก็จะเขียนจดหมายเนาะเขียนจดหมาย จากหน้าซองถึง ปลายทางเนี่ย ก็จะเขียนว่าถึง ใครจากใครถึงใครแล้วก็หัวข้อเนาะแต่คราวนี้มันมีเขาเรียกว่า electronic mail นะครับเมลที่เป็น จดหมายที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่สามารถส่งภายในวันนี้ถึงผู้รับได้ทันทีนะครับในวันนั้นเลย ในช่วงเวลานั้นได้เลยเนาะ เรามาดู หัวข้อส่วนประกอบของมันก่อนนะครับว่า ในตัวเมลเราจะสามารถส่ง อะไรได้บ้างนะครับแล้วเราดูเสร็จครูจะพานักเรียนไปดู ของจริงทีหนึ่งนะครับ งานตัวนี้เหมือนเดิมครับเราก็สามารถที่จะ พิมพ์ออกมา แล้วทำในกระดาษใบงานแล้วก็ถ่ายรูป ยัดเข้าไปในอัลบั้มเหมือนเดิมได้ปกติเนาะ หรือใครจะ ไม่มีเครื่องปริ้นก็สามารถ เขียนลงในสมุดเหมือนเดิม ครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูเข้าอัลบั้มในกลุ่มไลน์ สำหรับนักเรียนคนที่ ไม่สามารถ เข้ามาเรียนออนไลน์กับเราได้เนาะตอนนี้มี24คนใครที่ไม่มี มือถือหรือว่าไม่สะดวกในวันนี้ครูก็ แปะลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับ ในช่อง YouTube ของคุณครูกับ กลุ่ม Facebook เนาะ ใครเอ่ย ใครเล่น โอ้ยฟุก เล่นอะไรลูกอ่ะมาดูครับ ในหัวข้อตัวนี้ เราดูก่อนนะครับ จะเห็นตรงนี้ เราจะไล่ step ตามนี้นะครับ ตามหัวข้อตรงนี้เลยเนาะเราจะค่อยเอามาเขียนในนี้เรามาดูครับ ข้อแรก ที่ อีเมลของผู้รับ ที่อยู่อีเมลของผู้รับเราเห็นไหมครับผู้รับนี่คือใคร ผู้รับก็คือ ถึงนี่แหละครับ ถึงนี่ถึงใครอ่ะถึงผู้รับ นะครับ ถึงสมมติว่าถึง น่านฟ้า @gmail.com อย่างนี้ก็เนี่ยครับที่อยู่อีเมลของผู้รับ นะครับ ก็จะกลายเป็น ที่อยู่ อีเมล ของผู้รับนะครับ เป็นหนึ่งนะครับตอนนี้มีคนออกจากกลุ่มไลน์เป็นหนึ่งคนเนาะไม่เป็นไรครับครูก็จะทยอยเรื่อยๆนะครับถ้าใครยังอยู่ใครยัง ใจเรียนหรือว่าใครออกจาก ไลน์ไปครูก็จะสอนได้เนาะ ต่อมาครับเรามาดูงานต่อไปก็คือ ปุ่มแนบไฟล์ แนบไฟล์ก็คล้ายๆกันกับ คลิปลวดหนีบกระดาษนะลูกมันเป็นแบบไหนครับเนี่ย ปุ่มแนบไฟล์เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับที่มันเป็นปุ่มแนบไฟล์ว่าเราจะ แนบไฟล์อะไรแนบไฟล์รูปภาพ แนบไฟล์ document แนบไฟล์ PDF เนาะก็แนบได้หมดนะครับแม้กระทั่งวิดีโอก็แนบได้เหมือนกันนะครับ ปุ่ม แนบไฟล์นะครับหรือแนบเอกสารนั่นแหละ เรามาดูหัวข้อต่อไปครับ ระบุชื่อเรื่อง ระบุชื่อเรื่องแล้วนะครับ เนี่ยหัวข้อเรื่องครับ เราจะระบุอะไร ที่เราจะส่งไปเนี่ยคือ ชื่อเรื่องอะไรงานอะไรเนาะ ก็จะเขียนว่าระบุชื่อเรื่อง ระบุชื่อเรื่อง แล้วนะครับ3ข้อแล้ว คราวนี้เดี๋ยว มาดูตัวต่อไปนะครับเราถามเลย พิมพ์เนื้อความ พิมพ์เนื้อความนี้ ใส่ในตรงไหนครับ พิมพ์เนื้อ
ด้านล่าง ระบุชื่อเรื่องเหรอครับ
โอ้
ข้างล่างของระบบชื่อเรื่องครับ
อ่ะ
ข้างล่างของระบุชื่อเรื่อง ระบุชื่อเรื่อง
ครับเก่งมาก พิมพ์ เนื้อความ พิมพ์เนื้อความเนาะ เนื้อความ ต่อมาครับปุ่มส่งเห็นแล้วครับเป็นไง
ด้านล่างล่างของ
ล่างๆครับ
เนื้อความครับล่างล่างของเนื้อ
ปุ่มส่ง นะครับ ต่อมา ปุ่มแทรกลิงก์ ตัวไหนครับ
ตรงข้าง
ปุ่มแทรกลิงก์ตัวไหน
ๆ
นี่หนึ่ง
ตัวข้างๆที่อยู่อีเมลเอ้ย
ด้านบน
ที่อยู่อีเมลของผู้รับ
ไหนครับ แทรกลิงก์
ตรง
ข้างๆที่อยู่
ข้างขวาครับข้างขวาที่อยู่ของอีเมลผู้รับ
1 2 3ครับ1 2 3
สองสองครับสองสอง
2 เนาะ2
สอง
สองครับสอง
ปุ่มแทรกลิงก์นะครับก็คือตัวนี้ ก็คือ1 นะครับ
อ๋อ
หนึ่งครับหนึ่ง
อ๋อหนึ่ง
หนึ่ง
นี่คือปุ่มแทรกลิงก์ครับ ปุ่มแทรกลิงก์ ต่อมาครับปุ่มแทรกรูปภาพนี่ไงครับ รูปภาพ
อันที่สอง
2ปุ่ม แทรก รูปภาพ ต่อมาครับปุ่มแทรก อีโมจิก็คือตัวนี้
อันที่สาม
อันที่สาม
เป็นรูปตัวคนยิ้ม
หน้ายิ้ม
หน้ายิ้มเนาะ แต่ คราวนี้ เราคงไม่มีเมลกันหรอกเนาะ แต่คราวนี้เราจะเขียนงานเขียนตามนี่แหละแต่ว่า
ครับ
ครูมีขอบเขตให้อยู่ว่า นักเรียนเขียนเลยว่าส่งถึงคุณครูเอชาย เนาะ ไม่ต้องเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ส่งถึงคุณครูเอชาย สมมติเนาะอันนี้คือสมมุติมันเป็นGmail ไม่ใช่ ส่งถึงครูเอชาย @gmail เราเขียนอย่างนี้นะในกระดาษนะครับ gmail.com ข้อเรื่อง เรียนรู้ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะ เรียนรู้จดหมาย อีเมลก็แล้วกัน จดหมายอีเมล งั้นเราก็ พิมพ์เนื้อความ ใส่ตรงนี้ ตอนนี้เรามีสมุดอยู่ใช่ไหมครับ นักเรียนมีสมุดอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอเค
อืม
งั้นเราลองเขียนเนื้อความที่ว่า สิ่งที่เราเรียนรู้การใช้งานการส่งอีเมลเนี่ย เบื้องต้นเนี่ย เราเรียนรู้ขั้นตอน คำสั่ง ปุ่มคำสั่งของมันแล้ว นะครับ มันทำหน้าที่อะไรบ้างเราก็อธิบายพิมพ์เนื้อความตรงนี้มา เนาะ แล้วก็ก่อนจบเราก็ เขียนไว้ชื่อตนเองนะครับว่า ผู้เขียนเนาะผู้เขียน ชื่อตนเองนะครับชื่อตนเองตรงนี้ผู้เขียน ก็ลอง
ชื่อจริงหรือชื่อเล่นครับ
เอาชื่อจริงครับชื่อจริงเลยจะได้มีคะแนนเองชื่อจริงไปเลย
ครับ
ก็ลองเขียนในสมุดของตนเองอันนั้นตอนเราส่งงานเราต้องมีข้อความตรงนี้ด้วยนะ คือเหมือนเราส่งจริงอ่ะแต่เราไม่มีเมลใช่ไหมล่ะแต่เราส่งจริง เหมือนเราส่งจริงมาก็ส่งเข้ามาในอัลบั้มในกลุ่มไลน์เรานั่นแหละครับ ครูคะหนูเข้าไม่ได้ ทำไมถึงเข้าไม่ได้ล่ะลูก ทำไมถึงเข้าไม่ได้ เปิดนะลูกนะ โตชิเข้ามาลูก ลองเขียนก่อนนะครับนักเรียนลองเขียนก่อน เขียนไว้เดี๋ยว ตอนจบ สอนออนไลน์ในวันนี้เราก็นำไป เขียนลงไปในงานของเราได้เลยห้ามลอกกันนะครับ ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้วันนี้ เราได้ความรู้ในการใช้คำสั่งส่งเมล ยังไงบ้างนะครับมันก็มีข้อดีเนาะการส่งเมลอย่างเช่นเรา ขึ้นไประดับมัธยมหรือระดับมหาลัยมันสามารถต้องได้ส่งงานคุณครูหรืออาจารย์เขา เราต้องมีเมลนะเป็นของตนเองแล้วก็ฝึกทำแบบนี้ เข้ามาแล้ว สองคน ลองเขียนสัก5 นาทีครับ เดี๋ยวครูจะอ่านชื่อให้นักเรียน สรุปให้คุณครูฟังสัก2 คนคือชาย1หญิง1นะครับโดยการสุ่ม ครูเช็คชื่อเรื่อยอยู่นะครับว่าใคร เข้ามาบ้างแล้วใครออกหรือว่าออกจาก การออนไลน์บ้างนะครับ วันนี้เพลงเข้ามาไหมครับ นันพัฒน์อะไรนะ
คือ
ทิกเกอร์นี้เข้าตลอดเนาะน่านฟ้าพุทโธอย่างเงี้ย ก็จะเห็นเราบ่อยๆ
แล้วหรือ
ตั้มมาทำอะไรนี่ลูก
ฮะ
ตั้มมามั่วอะไรอยู่ในช่องนี้
何何
ตั้มเข้ามายังไงนี่ลูกหนูไปเข้ามายังไงครูเอาเราออกก่อนนะ ตั้ม งั้นครูเอาตั้มออกก่อนกันแล้วกันเพราะว่า ตั้มไม่ได้อยู่ป.6 นะลูกนะ เอ้ย อ๋อ เป็นของพี่เขาใช่ไหมลูก เป็นของพี่เขาเหรอตั้ม พี่ป.6 ใช่ไหมลูก ใช่ไหมหมด มีไหมป.6 บ้านของใคร มีไหมป.6 รุ่นนี้มีไหม งั้นครูถามนะครับ เสร็จยังครับเสร็จยัง
ยังครับ
ยังใช่ไหม ครูเอาผู้ชายก่อนนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้เนาะการใช้ งานส่งจดหมายอีเมลเนี่ยจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราได้ความรู้ไปในคำสั่งมันแล้วนะครับ ให้นักเรียนสรุปใจความเนาะว่ามันเป็นยังไง ผู้ชายนะครับ เดี๋ยวครูขอ เด็กชาย วีรพัฒน์วงเสนาครับเลขที่14อยู่ไหม
อยู่ครับ
อธิบายให้ครูฟังหน่อยครับมันเป็นยังไง เราเรียนรู้มาแล้วในออนไลน์ตอนนี้ พิมพ์เนื้อความว่าอธิบายว่าไงครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปุ่มหรือเครื่องมือต่างๆในการส่งอีเมลไปให้กับคนอื่นๆ
โอ เคครับมันก็สามารถที่จะ แนบไฟล์ได้ใช่ไหมครับแนบเป็นไฟล์ document เป็นรูปภาพวิดีโอได้เนาะ แต่ก็มันก็จะมีการจำกัด ความจุของวิดีโอนั้นด้วยนะครับเนาะ ต่อมาเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิง แยมครับแยมโยสิตาครับ แยมโยสิตาครับ อยู่ไหมครับ แยมครับแยม เปิดไมค์แล้วลูก แยมอยู่ไหมครับเนี่ย แยมไม่อยู่นะครับเอางั้นเอาเป็นแพตตี้ครับ แพตตี้ครับ แพตตี้เปิดไมค์นะครับ เปิดมือแล้ว ตอบนะครับ แยมครับแยมมาแล้ว แยมครับตอบครับ
นะ
ครับแยมตอบครับ
ตอบอะไรเหรอคะ
ก็สิ่งที่เราเรียนวันนี้ สรุป
เออเออ ได้เรียนรู้ว่า เราสามารถส่งจดหมายไปให้ผู้รับซึ่งเป็นสมาชิกของระบบอินเทอร์เน็ตโดยไม่จำกัดสถานที่และเวลา
อ๋อเก่งมากครับเนาะก็ สิ่งสำคัญที่เราจะส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือจดหมาย e-mail เนี่ยสิ่งสำคัญนั้นก็คืออะไรครับเนี่ย ปลายทางที่จะไปถึงผู้รับ เราต้องใส่
อินเทอร์เน็ตครับ
ครับ
อินเทอร์เน็ตเหรอครับ
ครับเราต้องใส่ e-mail ให้ถูกต้องนะครับ มันจะถึงผู้รับได้ทันทีแต่ถ้าเมื่อไหร่เราใส่ e-mail ผิดมันก็ไม่ถึงมือผู้รับนะครับ เนาะ งานวันนี้ก็จะเป็นใบงานเกี่ยวกับการใช้ สั่งจดหมาย e-mail เนาะ สำหรับ ใครที่มีเครื่องปริ้นก็ ปริ้นได้เลยครับใครไม่มีเครื่องปริ้นก็เขียนลงสมุด แล้วก็สรุปเหมือนที่เพื่อนพูดเมื่อกี้นี้ นะครับส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์อัลบั้มนะ ส่วนวิดีโอสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าร่วม เป็นออนไลน์ในวันนี้คุณครูก็จะ อัพลิงก์ลง YouTube แล้วก็ Facebook ให้เช่นเดิมนะครับเราจะเจอกันใหม่ ในวันศุกร์หน้านะครับในวันศุกร์หน้าเนาะ ครับเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ครับ